สวัสดีเช้าเครื่องเสียง คนชอบเสียงดัง จะเป็นชุดเล็กชุดใหญ่ชุดในบ้านชุดงานกลางแจ้งหนังกลางแปลงภาพยนตร์ดนตรีเครื่องแห่ <laughs> ว่ากันเป็นเซตไปเลยแม่ปานก็ภาคหนังเนาะ นึกถึงหนังกลางแปลง หลายท่านก็ยังมี บริการหนังกลางแปลงกันอยู่ที่เป็นเพื่อนกัน ยังพอมีงานอยู่มั้งงานวัดงาน ฉลอง บ้านเราก็ หน้าฝนก็เริ่ม งานน้อยลง บำรุงของกันไว้ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงราคาเป็นไงครับปีหน้า <laughs> บ้านผมเครื่องแห่ขยับขึ้นกัน ปรับปรุงของกัน เพราะว่าถ้าเป็นชุด บ้านเราเขาเรียกว่าชุดเล็กๆชุดกลางๆอะ ราคา ที่ว่ารับเขาไม่สูงอะ พอไปงานเจอกันแล้วอย่างงานแห่นาคอะ เครื่องแห่ เพราะหลายเจ้าขยับ ทำหกคูณหก แปดมั่งส่วนใหญ่มาตรฐานบ้านเราก็จะเป็นหกเบสหก เบสหก ตอนนี้มัน พอเบสระดับเนี้ย มันทำใหญ่มากไม่ได้รถยูรถดันก็ต้องหาของดีๆหลายเจ้าก็เล่นของดีๆ ตอนนี้ระบบเสียงมันก็ดีขึ้นเครื่องปั่นไฟมันใหญ่ขึ้นสามสิบเงี้ยสามสิบกิโลพวกเนี้ยเขาจะใช้เครื่องปั่นใหญ่ขึ้น มัน มันก็ได้ เสียงที่มีคุณภาพขึ้นเล่นดิจิตอลกันส่วนใหญ่ ปรับเสียงได้ดีขึ้น แล้วพอเจอชุดเล็กแบบอนาล็อกเนี้ย เล่น เล่นแบบเล่นบอกเล่นคอมไม่ได้เล่นสดนี้ก็ ด้อยไปอีก บางเจ้าก็เล่นสดแต่ชุดเครื่องเสียงยังเล็ก ไม่ใหญ่ เวลาไปเจอกันหลายๆเจ้างานแห่บางทีเจอแห่นาคเนี่ย งานแห่นาคอะหลายๆหมู่บ้าน ไปบวชตรงกัน สามเครื่องสี่เครื่องอะ เจ้าภาพเขาก็เทียบ เขาไม่ค่อยได้นึกถึงราคาเขาดูแต่ของว่าโอ้เจ้านี้ไม่มันไม่ดัง <laughs> เจ้านี้ไม่ดังไม่มันอะไรเงี้ย เสียงเล่นไม่ดีอะไรเนี่ยพูดง่ายคือไอ้เจ้านั้นมันดังโด่งไปซะแล้วอ่ะไอ้เรามันด้อยอย่างเงี้ย เขาไม่ได้มาดูว่าไอ้นี่ราคาแค่หมื่นนึงไอ้นั่นราคาสองหมื่นอะไรเงี้ย บางคนเขาไม่เขาไม่ได้ดูอย่างนี้หรอกเขาเห็นว่าไปเล่นว่ามันไม่มันอันนี้ หลายท่านก็จะขยับของกันขึ้น แล้วก็ มาของขึ้นมันบางอย่างมันไม่ใช่ถูกนะไม่ใช่ถูกลงนะ จะว่ามีเยอะของเยอะไม่ใช่ถูกลงนะ แต่ราคาเขาก็ต้องให้อยู่ได้ยิ่งของโรงงานเนี่ยเขาก็มีลูกจ้างมีโรงงานภาษี เขาต้องขายไปตามระดับของเขา จำหน่ายระดับของเขา ก็เป็นการลงทุนก็ นักร้องก็บอกโอ้โหไม่ไหวต้องเพิ่ม เล่นกันเยอะกันนานก็กลายเป็นว่า ราคาขึ้น ราคาขึ้น เพราะหลายๆอย่างมันก็จำเป็น ที่เจ้าภาพยังเรียกใช้เรียกหานะ อย่างเครื่องแห่งานบวชน้อยๆเจ้ากองยาวเนี่ยมันก็มีคนยังทำอยู่บ้างแต่เขาไม่นิยม ราคาสี่ห้าพันอย่างเงี้ย <laughs> แล้วมีไหมเพื่อนๆที่ทำเป็นรถแห่มินิรถแห่พวกรถปิกอัพอ่ะ แต่ไม่ได้เล่นบอกเล่นสดนะเปิดเพลงอ่ะ แบบรถแห่เปิดเพลงอ่ะ หลายที่ก็เห็นนะบางเขตเขาทำแต่บ้านผมเนี่ยมีคนเอามาทำ ไปจัดเซตของ แบรนด์ที่เขา เล่นกันอยู่ทางอีสานนะ ดังๆอ่ะแถวชัยภูมิอะไรเงี้ยจัดเซตมาให้ดังเปิดดังดีอะไรดีแต่ มาให้บริการแล้ว เจ้าภาพก็ไม่นิยมอีก เจ้าภาพไม่นิยมอีกแกเป็นแบบนั้น เอามาเปิดเหมือนเพลงเอาของเขามาเปิดพวกรถแห่พวกอะไรเนี่ยนะเพลงแดนเพลงอะไรเงี้ยไปเปิดบนแห่นาค ก็มีอยู่ช่วง แรงเดียว ก็ตอนนี้สองสามปีมานี่ ไม่มีงานออกเลย ฉะนั้นทำอะไรก็ แนะนำให้มือใหม่หรือว่าขั้นที่กำลังมองหาอยากสนใจอยากจะทำหรือแยกตัวออกมาทำ ท่านอยู่กลุ่มไหนโซนไหนเขตไหน ทำแบบ โซนบ้านท่านแหละ อย่างบ้านผมเนี่ยพิษณุโลก เครื่องแห่พิษณุโลกพิจิตรมันใกล้กันเพราะว่าเครื่องแห่เขาเขาไปไกลกว่าเครื่องไฟ พิษณุโลกพิจิตรกำแพงเพชรสุโขทัย เพชรบูรณ์เนี่ยสี่ห้าจังหวัดระดับร้อยกิโลเนี่ยเขาหาเครื่องเครื่องแห่บ้านผมเนี่ยจังหวัดนี่เห็นลงคลิปมาไปเล่นนครปฐมเมื่อวันสองวัน วงดังในเขตจังหวัดเนี่ย พอเขามีชื่อเสียงขึ้นมา คนก็หาไปเล่น นครปฐมนะไปแห่เห็นก็ลงมาเมื่อวันสองวันเนี่ย เครื่องแห่ที่บ้าน ฉะนั้นเขาก็กินไกล ตอนนี้โซนเนี่ยที่เราทำอยู่บ้านเราระดับนี้ สมมติว่าโซนบ้านเราเขตเนี่ย หมื่นห้า ของพิจิตรเขาเขาก็ทำโซนเขาจับ จับเป็นทีมเป็นกลุ่มพวกที่จะเข้าทีมก็ได้แบบชมรมอะ รู้จักกัน เขาหมื่นแปด พอไปกำแพงเพชรที่มา เขาสองหมื่นเขาก็ เครื่องเสียงเขาก็จะขยับขึ้นไปนิดนึงรถใหญ่กว่านิดนึง แต่รูปแบบการเล่นเสียงนักร้องอะไรเนี่ยก็ไปบี้เอาไปแข่งกันเอา <laughs> นักร้องชงไหมเครื่องเสียงชงไหม ก็เป็นอย่างนั้นนะเพื่อน ฉะนั้นมันส่วนประกอบหลายๆอย่าง เจ้าภาพไม่เกี่ยง รับงานแบบไหน เพราะหลายท่านก็ รับเป็นเป็นเวลา คุณต้องการแบบไหนงานบวชอย่างเครื่องแห่เนี่ย ตอนปลงผมนาคโกนหัวนาคบ้านเรามันจะนิยมโกนหัวนาคที่บ้านเลยทำพิธีเลย ต้องมาตีกล่อมไหม พอโกนหัวนาคเสร็จ พระเทศหมอขวัญทำเสร็จ เลี้ยงแขกบ้านเราบางทีโกนหัวเช้าแล้วก็เลี้ยงเช้าด้วยมีโต๊ะจีนเลี้ยงแขก ต้องกล่อมตีกล่อมแขกไหม หรือว่าหามาแห่อย่างเดียว <laughs> เราก็ก็จะคิดกันไปแบบนี้แหละเพราะว่าแต่ก่อนเล่นกันยาวๆตีห้าหกโมงนี่ต้องเข้าหน้างานแล้วเล่นกันไปยันที่บ่ายสามโมงเย็นเข้าโบสถ์อ่ะเพราะช่วงนี้ ถ้าบวชก่อนเพลไม่มีใครไม่มีใครไปบวช บ้านผมนะน้อยน้อยมากถ้าไปบวชก่อนเพลก็คือจะมาฉลองเพลที่บ้านเครื่องไฟต้องอยู่เครื่องแห่ไปไวหน่อยแต่เครื่องไฟต้องอยู่ แต่ส่วนใหญ่เขาไม่นิยมเพราะว่าหาเครื่องแห่มาราคาขนาดนี้เขาก็เล่น เขาบอกต้องบวชตอนบ่าย คนกินแล้วก็ไป แห่กันไปห้าโมงเที่ยงไปวนตอนบ่าย ฉะนั้นเวลาราคามันก็เปลี่ยนไป ก็ทำแบบบ้านท่านแหละ เพราะว่าถ้าไปทางภาคกลางชุดใหญ่ๆเขาทำกันระดับ สองหมื่นสามหมื่นหมื่นห้าหมื่นหกไฟเป็นร้อยจุดเป็นร้อยหลัก กี่ต้นอะไรเงี้ย เราก็ต้อง ให้ใกล้เคียงกับเขา ถ้าเราไปทำน้อยทำราคาลงมา บางทีมันก็ไปไม่ได้นานเพื่อนได้ราคาแบบเขาทำกันหมื่นสองหมื่นแล้วทำแปดเก้าพันเงี้ย บางทีเราไปแล้วของไม่พร้อมไม่พอ ไม่ไม่เทียมเขา ก็ยาก มันก็ลูกค้าเขาก็ไม่ติดใจ โดยเฉพาะ ถ้าใครทำพิธีได้ เป็นโฆษกเป็นพิธีกรให้เขาหน่อยเป็นเจ้าพิธีได้ ก็ยิ่งจะดี หัดกันไว้เพราะว่า ถ้าเป็นทางเรื่องศาสนพิธีทางพิธีสงฆ์อะ รัตนาศีลรัตนาธรรมพวกนี้นะพระเทศเงี้ยต้องใช้ มันต้องใช้ไม่ถ้าหมอขวัญก็ไม่ต้องใช้แต่ถ้าพระเราต้องทำ แล้วมัคคนายกพื้นที่มันไม่มีเดี๋ยวนี้ไปกันแทบหมดแล้ว แล้วรุ่นใหม่ๆเขาไม่ค่อยมีใครหัด <laughs> ลำบากหลายที่ก็ อาศัยเครื่องไฟทำพิธี ที่เราจะพอเบียดไปกับเขาได้พอหาไปได้ก็คือเขาหาเราไปเราทำพิธีให้ ทำเครื่องไฟให้แล้วทำพิธีให้ก็จะ พอได้งานไป อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยหน้าหน้าฝนอย่างเงี้ยงานบุญร้อยวันน่ะ สองปีตั้งแต่รุ่นโควิดมาเนี่ยไม่มีใครหาหรอก เขาจะไม่จัดบางทีก็ทำเพลซ้ำ ตอนนี้ ก็อาศัยต้องหาเครื่องไฟเพราะว่าทายก ที่วัดทายกพื้นที่เนี่ยเขาไม่อยู่กันแล้ว ก็ไม่มีไม่หาเครื่องไฟก็ไม่มีทายกอะ มาหาตัวไปเราก็ไม่ว่างเพราะเรารับงานเครื่องไฟ มันกลายเป็นว่า เราก็พอจะแจมไปกับเขาได้บ้างอาจจะมีงานหลงๆมาเพราะว่า เขาหาทายกไม่ได้ก็มาหาเครื่องไฟไปเราก็ทำหน้าที่ ฉะนั้นหลายๆอย่างดูพื้นที่เรา จะทำใหม่ทำเก่าก็ ทำให้ใกล้เคียงกันไป จับมือกันไว้ไปด้วยกัน